นิทานเซนเรื่อง ขอร้องให้ประตูและรองเท้าให้อภัย ขณะที่พระอาจารย์ท่านหนึ่งกำลังนั่งสมาธิอยู่ มีชายคนหนึ่งผลักประตูเข้ามาอย่างแรง แล้วปิดประตูกลับไปอีก แล้วเตะรองเท้ากระเด็นไปแล้วเปิดประตูเข้ามาอีก พระอาจารย์พูดขึ้นว่า รอเดี๋ยวไม่ต้องเข้ามาก่อน ไปขอให้ประตูและรองเท้าให้อภัยเสียก่อน ท่านพูดอะไร ข้าเคยได้ยินมาว่าคนของนิกายเซนล้วนแต่เป็นคนบ้า เมื่อก่อนเคยนึกว่านี่เป็นเพียงคำร่ำลือ คำพูดของท่านช่างน่าขัน ทำไมข้าจะต้องไปขอให้ประตูและรองเท้าให้อภัย ใครจะรับได้ และรองเท้านั่นก็เป็นของข้าเอง เจ้าออกไป แล้วไม่ต้องกลับมาอีก เจ้าบันดาลโทสะกับรองเท้าได้ แล้วทำไมจะขอร้องให้พวกมันให้อภัยไม่ได้ ตอนที่เจ้าโกรธ เจ้าไม่ได้คิดแม้แต่นิดเดียวว่า การระบายอารมณ์กับรองเท้าเป็นเรื่องที่โง่เขลาที่สุด หากเจ้าไปเกี่ยวเนื่องกับความโกรธได้ ทำไมไม่ไปเกี่ยวเนื่องกับความรัก เกี่ยวเนื่องคือเกี่ยวเนื่อง ความโกรธเป็นความเกี่ยวเนื่อง ขณะที่เจ้าปิดประตูด้วยความโกรธ เจ้าก็ไปเกี่ยวเนื่องด้วยกับประตู การกระทำของเจ้าเป็นความผิดพลาด ไม่ใช่ทางแห่งคุณธรรม ประตูบานนั้นไม่ได้ทำอะไรให้เจ้า เจ้าออกไปก่อน แล้วก็ไม่ต้องเข้ามา เหมือนดั่งสายฟ้าฟาดลงมา ชายผู้นั้นเข้าใจถึงความในของทั้งหมด หากเจ้าบันดาลโทสะได้ ทำไมเจ้าไม่ไปรักล่ะ เจ้าออกไป แล้วชายคนนั้นก็ไปลูบๆประตูน้ำตาไหลนองหน้า เขาไม่สามารถกดข่มไม่ให้น้ำตาไหลออกมาได้ เมื่อเขาคำนับขอขมารองเท้า เขารู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงไปทั่วสารพางกายของตนเอง